สวัสดีครับแฟนฟุตบอลชาวไทยทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วที่ Football Thai Story ที่จะมีเรื่องราวแล้วก็ข่าวสารวงการฟุตบอลไทยมาอัปเดตให้ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นเรื่องราวควันหลงเกี่ยวกับประเด็นการย้ายทีมของคู่แฝดอักษรศรีอย่างทิตาธร อักษรศรีแล้วก็ทิตาวีย์ อักษรศรีนะครับซึ่งล่าสุดผู้จัดการทีมของโปลิศ เทโรเนี่ยอย่างคุณธัญญะ วงศ์นาคเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับถึงสาเหตุในการปล่อยคู่แฝดนี้ออกจากทีมทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีความคิดที่จะปล่อยออกจากทีมเลย ซึ่งคุณธัญญะ วงศ์นาคเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับดังนี้ว่า เป็นความจำเป็นของสโมสรที่เกิดจากการขาดสภาพคล่องทางการเงินเนื่องจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้บอลไทยลีกฤดูกาลนี้ต้องกินระยะเวลายาวนานขึ้น จากเดิมแค่สิบเดือนยืดไปเป็นสิบหกเดือนทำให้ทุกอย่างในสโมสรเรามันผิดแผนไปหมดโดยเฉพาะเรื่องของสปอนเซอร์ที่เราทำสัญญากันแค่สิ้นสุดปีนี้ ไม่ได้เตรียมไว้เลยว่าเมื่อมีเหตุการณ์ไม่ปกติอย่างโควิดเกิดขึ้นแล้วจะทำอย่างไร ดังนั้นการตัดสินใจขายทิตาธรและก็ทิตาวีเนี่ยจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพราะอย่างน้อยเราก็ได้เงินก้อนหนึ่งมาบริหารทีมต่อ ขณะที่ตัวเด็กเองก็มีอนาคตที่ดีกับทีมใหญ่รออยู่ได้ค่าเหนื่อยสูงขึ้นกว่าเดิมเรียกว่าตัวเลขของสัญญาใหม่ที่ทางเอเย่นของทั้งคู่เนี่ยเคยเสนอมาเราจ่ายไม่ไหวแน่นอน ดังนั้นการขายออกไปก่อนที่จะหมดสัญญาจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย ดีลนี้จริงๆมีแค่สองทีมเท่านั้นที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาก็คือ บี จี แล้วก็ท่าเรือ แต่สุดท้ายจบที่ท่าเรือเพราะเขายอมซื้อแพ็คคู่เพื่อความสบายใจของทั้งสองคนที่จะได้อยู่ทีมเดียวกันต่อไปเทโรจึงยอมปล่อยตัวให้ บอกตามตรงว่ารู้สึกเสียดายคู่นี้มากเพราะอนาคตวางแผนที่จะให้เขาไปเล่นที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วแต่ทำยังไงได้เมื่อความจำเป็นมันบังคับก็ต้องปล่อยไปตามวิถีฟุตบอลอาชีพอย่างไรก็ตามตนได้พูดคุยกับโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคแล้วเขาเองก็รู้สึกเสียใจแต่ก็ยอมรับได้กับนโยบายของผู้ใหญ่ที่ต้องเอาสโมสรให้รอดไว้ก่อน หลังจากนี้เราก็คงปั้นดาวรุ่งขึ้นมาใหม่และพยายามสร้างผลงานของทีมให้เป็นไปตามเป้าหมายเดิมคือจบที่เลขตัวเดียว ยอมรับว่าหกทีมหัวตารางเราคงไปวัดกับเขาลำบากแต่ที่เหลือคือเทโรสู้ได้หมด นี่ก็เป็นสาเหตุจริงๆนะครับว่าทำไมโปลิศ เทโรเนี่ยถึงได้ปล่อยคู่แฝดนี้ออกจากทีมซึ่งคุณธัญญะ วงศ์นาคเนี่ยก็ได้เปิดเผยผ่าน Facebook ของพี่บีบางประกงนะครับก็ยังไงก็แฟนๆรอติดตามผลงานของคู่แฝดนี้กับท่าเรือนะครับว่าจะสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงแบ็กซ้ายแล้วก็แบ็กขวาหรือเซนเตอร์ในทีมท่าเรือได้หรือไม่ ก็รอติดตามในช่วงเดือนกันยายนที่ไทยลีกจะกลับมาเตะอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนละกันส่วนหลังจากนี้ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจก็จะมาอัปเดตให้ฟังยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับฟุตบอลไทยสตอรี่เพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญต่างๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ